อัปเดตด่วนล่าสุดนะครับตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคมไทยเราจะมีฝนตกหนักหรือเปล่าและจังหวัดไหนบ้างต้องระวังเรามาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับ เมื่อวานเนี่ยพื้นที่ภาคกลางนะครับพื้นที่ภาคเหนือก็มีฝนตกลงมา ซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปนะครับตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมจนถึง 17 กรกฎาคมมาดูในวันที่ 14 กันก่อนเวลาประมาณตอนเช้าบริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอลนะครับก็มีการฟอร์มตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ซึ่งมรสุมเนี่ยเขาจะวิ่งไปหาตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวตามที่ผมเขียนเอาไว้นั่นเองครับ ส่วนไทยตอนบนเราจะเห็นว่ามรสุมเป็นสีอะไรเป็นสีเขียวนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่ามรสุมเริ่มอ่อนกำลังลงส่วนพื้นที่ภาคใต้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้ก็ยังปกคลุมอย่างต่อเนื่องด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางส่วนภาคใต้ตอนล่างๆนะครับก็จะโดนหัวเกาะสุมาตราปิดกั้นมรสุมเอาไว้ แล้วหัวเกาะสุมาตรามันปิดกั้นอย่างไรเราดูนะครับในสี่เหลี่ยมสีชมพูนี่ก็คือตัวของหัวเกาะสุมาตรา เมื่อมรสุมวิ่งเข้ามา ก็จะติดหัวเกาะสุมาตรา แต่ภาคใต้ตอนบนเขาจะไม่อยู่ในแนวของหัวเกาะสุมาตราดังนั้นฝนก็จะมากกว่าภาคใต้ตอนล่างนะครับ ซึ่งภาคใต้ตอนล่างก็อาจจะมีตัวของลิ่มความกดอากาศสูงจากซีกโลกใต้เข้ามาก่อกวนบ้างดังนั้นก็มีฝนตกได้บ้างจากแนวปะทะอากาศนะครับ เรามาดูในวันที่ 15 กรกฎาคมกันต่อนะครับ เวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับเราก็จะพบว่า ตัวของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทิศทางเนี่ยก็เหมือนกันนะครับกับวันที่ 14 แต่ก็มีข้อแตกต่างอยู่บางอย่างนะครับก็คือตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลนะครับเขาก็ขึ้นไปในพื้นที่บังคลาเทศดูจากในวงกลมสีเหลืองที่ผมวงเอาไว้นะครับ ดังนั้นตัวของมรสุมที่จะวิ่งไปหาตัวของหย่อมก็จะน้อยลงเพราะเมื่อไหร่ที่หย่อมเขาขึ้นฝั่งเนี่ยเขาก็จะอ่อนลงแล้วเขาก็จะดึงดูดมรสุมน้อยลงนั่นเองครับ สำหรับบริเวณภาคใต้ดูจากลูกศรสีดำนะครับมรสุมก็ยังคงวิ่งเข้าหาอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อเราดูดีๆทั่วไทยเป็นสีอะไรครับเป็นสีเขียวนั่นแสดงว่ามรสุมอยู่ในเกณฑ์กำลังอ่อนนะครับถือว่าไม่แรงมากแต่ทางลมเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของลม925นะครับว่าทางลมเป็นอย่างไร เราจะเห็นว่าทางลมมีการพัดยกเยอะมากๆนะครับในพื้นที่ประเทศไทยของเรา การพัดยกของลมเป็นอย่างไร ทุกคนดูนะครับเขาจะพัดจากซีกโลกใต้หรือมหาสมุทรอินเดีย ตวัดพัดยกตามลูกศรสีดำแบบนี้ครับ สมมุติว่ามรสุมเขามีการกดลงมาแบบตามลูกศรสีชมพูเนี่ยเท่ากับว่าอากาศจะจมตัวเพราะลูกศรสีชมพูลมมันมาจากไหนครับมันมาจากแผ่นดินใหญ่มาจากอินเดียดังนั้นเนี่ยเขาจะนำความแห้งเข้ามา แต่เราดูจากลูกศรสีดำมาจากไหนครับมาจากซีกโลกใต้มาจากมหาสมุทรตัวของความชื้นจากมหาสมุทรจะวิ่งเข้ามาในบ้านเรานั่นเองครับซึ่งเราดูนะครับจากลูกศรสีดำและเราดูในสี่เหลี่ยมสีเหลือง นั่นก็คือเทือกเขาตะนาวศรีเทือกเขาถนนธงชัยที่อยู่ในพื้นที่ด้านตะวันตกของประเทศไทยเมื่อมรสุมลูกศรสีดำมาปะทะก็จะเกิดฝนหน้าเขา ฝนดังกล่าวเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ภาคเหนือพื้นที่ภาคกลาง หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวต่อไปเข้าสู่อีสานตามลำดับ และเราดูในสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินมรสุมคือลูกศรสีดำวิ่งเข้าไป เมื่อมรสุมผ่านอีสานไปแล้วก็จะไปปะทะกับภูเขาดังกล่าวก็จะเกิดฝนหน้าเขา ดังนั้นฝนหน้าเขาก็จะเกิดในพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกอีสานบนและพื้นที่ประเทศลาว เรามาดูในวันที่ 16 กรกฎาคมเวลาประมาณ 7 โมงเช้า การพัดยกของลมก็ยังเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับวันที่ 15 กรกฎาคม สุดท้ายในวันที่ 17 กรกฎาคมเวลาประมาณ 7 โมงเช้า เราสังเกตนะครับว่ามันมีปัจจัยเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของมรสุมเนี่ยเขาวิ่งไปนะครับแต่เขาจะไปเลี้ยงตัวของพายุในพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิก ดูจากวงกลมสีชมพูนี่ก็คือตัวพายุที่จะก่อตัวในวันที่ 16 กรกฎาคม ซึ่งในวันที่ 17 กำลังของเขายังไม่แรงมากยังเหนี่ยวนำมรสุมได้ไม่ดีมากนัก แต่แนวโน้มหลังจาก 17 เนี่ยเมื่อเขาแรงขึ้นเขาก็จะเหนี่ยวนำมรสุมให้มีกำลังแรงขึ้นและจะเป็นตัวช่วยให้ร่องมรสุมขยับลงมาพาดผ่านในพื้นที่ประเทศไทยของเรามากขึ้นนั่นเองครับ ดูจากลูกศรสีดำนะครับทางลมก็เริ่มมีการเบี่ยงเข้าหาตัวของพายุในพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ซึ่งไทยเราตั้งแต่วันนี้จนถึง 17 เนี่ยก็บอกเลยว่าโอกาสการเกิดฝนยังตกได้จากทางลมที่มีการพัดยกนั่นเองครับ และเราต้องติดตามในส่วนของการฟอร์มตัวของพายุนะครับข้อมูลน่าจะชัดเจนในวันที่ 17 กรกฎาคมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบแบบละเอียดเลยนะครับ ซึ่งมาดูปริมาณน้ำฝนกันต่อตั้งแต่วันที่ 14 จนถึง 17 นะครับ โดยในวันที่ 14 เวลาประมาณ 7 โมงเช้าพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับก็ต้องระวังก็มีโอกาสมีฝนตกได้ในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่นะครับจังหวัดตรังจังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงาส่วนไทยตอนบนเราดูนะครับไม่มีสีอะไรเข้ามาเลยแสดงว่าไม่มีฝนนะครับ มาดูในวันที่ 14 เหมือนเดิมนะครับเวลาประมาณบ่าย 2ก็จะพบว่าฝนหน้าเขาตามที่ผมบอกนะครับก็จะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคกลางนะครับฝั่งตะวันตกและฝนดังกล่าวนะครับก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ภาคกลางตอนกลางภาคเหนือต่อไปซึ่งพื้นที่ภาคกลางหลายจังหวัดนะครับต้องระวังฝนด้วยตั้งแต่พื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีนครสวรรค์ ลานสักบ้านไร่ ส่วนอีสานนะครับก็เริ่มมีฝนตกเช่นเดียวกัน ในวันที่ 14 ตอนบ่าย 2นะครับในพื้นที่อีสานตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับตอนเย็นฝนจากพื้นที่ด้านตะวันตกของภาคกลางนะครับที่เกิดการยกตัวของฝนหน้าเขามันจะเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ภาคกลางตอนกลางมากขึ้นและขยับเข้ามาตกในพื้นที่อีสานทุกจังหวัดนะครับ เรามาดูสัก 1-2 จังหวัดนะครับคือจังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ 14เนี่ยก็มีฝนตกนะครับในตอนเย็นตอนค่ำตอนดึกเนี่ยต้องระวังนะครับมีฝนตกหนักได้ร้อยเอ็ดก็เหมือนกันนะครับมีฝนตกในช่วงค่ำขอนแก่นก็เหมือนกันนะครับมีฝนตกในช่วงค่ำๆดึกๆจังหวัดชัยภูมิก็เหมือนกันเลยนะครับมีฝนตกตั้งแต่ตอนเย็นไปจนถึงตอนค่ำนะครับ มาดูในวันที่ 15 เวลาประมาณตอน 7 โมงเช้านะครับก็จะพบว่ามีฝนตกได้บ้างในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับตามชายฝั่งทั้งหมดเลยตั้งแต่ระนองจนถึงจังหวัดสตูลรวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับเพราะว่าเป็นด้านรับลมมรสุม สำหรับอีสานฝั่งตะวันออกนะครับก็มีฝนตกได้จากฝนหน้าเขาระหว่างมรสุมไปปะทะกับภูเขาอันนำในพื้นที่เวียดนามนะครับ มาดูในวันที่ 15 เวลาประมาณตอนบ่ายๆนะครับ ตอนบ่ายๆก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคตะวันออกกับภาคกลางตอนล่างและกรุงเทพและปริมณฑล ส่วนบริเวณอื่นๆนั้นก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคเหนือในจังหวัดน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอ2อำเภองาวพะเยาเชียงคำ อำเภอปัวระวังนะครับมีฝนตกได้ส่วนอีสานบนก็มีฝนตกในจังหวัดบึงกาฬและหนองคายนะครับ มาดูตอนเย็นในวันที่ 15ก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคกลางทุกจังหวัดนะครับเพราะว่าฝนหน้าเขามันจะเกิดขึ้นแล้วเคลื่อนตัวมาในพื้นที่ภาคกลางนะครับส่วนอีสานก็จะรอรับฝนจากพื้นที่ภาคกลางที่จะเคลื่อนตัวเข้าไปนั่นเองครับ ซึ่งพื้นที่อีสานเนี่ยฝนก็จะเริ่มตกนะครับในช่วงเย็นไปจนถึงตอนดึกนะครับต้องระวังด้วย สำหรับภาคเหนือนะครับตอนค่ำตอนดึกก็ต้องระวังเช่นเดียวกันฝนจากพื้นที่ด้านตะวันตกของภาคจะเคลื่อนตัวเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนนะครับ มาดูในวันที่ 16 กรกฎาคมเวลาประมาณ 7 โมงเช้าก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกตามชายฝั่งและพื้นที่ภาคตะวันออกตามชายฝั่งนะครับสำหรับเวลาประมาณตอนบ่ายพื้นที่ภาคใต้ก็ยังไม่มีฝนตกหนักมากไทยตอนบนฝนก็ไม่ได้หนักมากนะครับตกได้น้ำได้เนื้อก็จะอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนแถบจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายและจังหวัดน่านนะครับ สำหรับตอนค่ำในวันที่ 16 เนี่ยก็มีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคกลางจากฝนหน้าเขานั่นเองครับก็จะเคลื่อนตัวจากพื้นที่เมียนมาเข้ามาในพื้นที่ภาคกลางนะครับส่วนภาคเหนือก็มีฝนตกในจังหวัดน่านจังหวัดเชียงรายจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดแพร่จังหวัดลำปาง จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดพะเยา จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดตากซึ่งฝนก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่อีสานตามลำดับในวันที่ 16 เวลาประมาณตอนค่ำดังนั้นอีสานนะครับฝนก็จะเริ่มมาตั้งแต่ตอนค่ำส่วนพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางเนี่ยฝนก็จะตกในช่วงบ่ายจนถึงตอนเย็น ส่วนภาคตะวันออกกับภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับเมื่อเราดูแล้วเนี่ยฝนก็อยู่ในเกณฑ์ตกหนักได้ตลอดนะครับไม่มีเวลาที่เป๊ะๆนะครับบางวันก็ตกตอนเช้าบางวันก็ตกตอนบ่ายแต่ภาคตะวันออกเนี่ยค่อนข้างที่จะสเปสปะนะครับตอนเช้าก็ตกตกแล้วหยุดไปตกตอนบ่ายต่อสำหรับภาคใต้ก็เหมือนกันโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับเพราะเป็นพื้นที่รับลมมรสุมสภาพอากาศก็จะแปรปรวนมากกว่าบริเวณอื่นนะครับ และสุดท้ายนะครับในวันที่ 17 เวลาประมาณ 8 โมงเช้าก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับแถบจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตดังนั้นต้องระวังด้วย สวัสดีครับ